ชีวิต 6 แบบของผู้สูงวัยที่เป็นความหมายชีวิตในวัย 60 ปี และทำให้อยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน 1. อยากไปเที่ยวไหนก็ไปได้ ถ้าเราอายุมากขนาดนี้แล้ว สามารถออกไปท่องเที่ยวได้ อยากไปไหนก็ได้ไป มันเป็นอะไรที่คนแก่หลายๆคนต้องการเลยก็ว่าได้ เพราะคนเราเมื่อแก่ตัวไป ร่างกายก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง ลูกหลานก็ไม่ค่อยว่าง มีงานที่ต้องทำก็ไม่สามารถพาไปได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนแก่ที่ไปไหนมาไหนเองได้ อันนี้แหละจะทำให้ชีวิตคนแก่อย่างเรามีความหมายมากขึ้น ทำให้อยากมองดูโลกนี้ให้นานขึ้น เพราะการมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ใช้ชีวิตได้ตามใจ เราจะรู้ได้ว่าเรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร 2. บ้านที่อยู่มีแต่ความรัก เมื่อเราแก่ตัวไป ลูกหลานบางคนเขาก็ไม่ได้สนใจเราหรอก ถ้าเราไม่มีมรดกให้เขา แต่ถ้าคุณแก่ตัวไปแล้วที่บ้านมีแต่ความรัก ลูกหลานใส่ใจดูแลคุณเป็นอย่างดี โดยไม่หวังอะไรจากคุณเลย อันนั้นก็ถือเป็นวาสนาที่ดี เพราะถ้าครอบครัวอบอุ่น รักกันดี มันก็ทำให้เรามีความสุข รู้สึกถึงความหมายของชีวิต ทำให้เราอยากอยู่กับลูกหลาน อยากเห็นหน้าลูกหลานไปนานๆ 3. มีเงินใช้โดยไม่ต้องขอใคร ในตอนที่ยังมีกำลังวังชา ทำงานหาเงินเองได้ ก็ควรออมเงินไว้บ้าง เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่แก่ตัวไป ทำงานไม่ไหวแล้ว จะได้มีเงินสำรองไว้ใช้ เพราะถ้าเราแก่แล้วมีเงินใช้ ชีวิตเราจะถูกห้อมล้อมไปด้วยลูกหลาน แต่ถ้าแก่ตัวไปแล้วไม่มีเงิน ลูกหลานก็ไม่อยากเหลียวแล เพราะฉะนั้นเงินสำคัญมากในตอนแก่ ไม่มีเงินชีวิตจะแย่มาก 4. การมีสุขภาพที่ดี เพราะการมีสุขภาพที่ดีในตอนแก่ มันคือสิ่งล้ำค่ามากๆ เพราะถ้าเราสุขภาพดี เราก็จะไม่เป็นภาระให้กับใคร อยู่คนเดียวได้แบบไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน และคอยหากิจกรรมที่ทำให้ตัวเองสนุกอยู่เสมอ ทำให้ชีวิตมีสีสัน แล้วชีวิตจะมีความหมายมากขึ้น 5. ความไม่เร่งรีบของชีวิต เพราะการใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่ต้องเร่งรีบกับอะไร มันเป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะมี บางคนที่อายุมากแล้ว แต่ก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาอยู่ทุกวัน ชีวิตมันก็เหนื่อยก็ล้า เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตแบบช้าๆ ไม่เร่งรีบกับอะไร มันคือความสุขในช่วงบั้นปลายชีวิตจริงๆ 6. มีเวลา เพราะการมีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ มันคือความสุขของคนแก่เลยก็ว่าได้ เพราะคนที่อายุมากแล้ว บางสิ่งบางอย่างอาจจะทำไม่ได้แล้ว เพราะอาจจะต้องเลี้ยงหลาน หรือไม่มีกำลังวังชาเหมือนตอนวัยรุ่น เพราะฉะนั้นการมีเวลาได้คิดได้ทำในสิ่งที่ชีวิตต้องการ นี่แหละคือความหมายของชีวิต